สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ก็ขอนำพระสมเด็จ มาแบ่งปันให้ทุกท่านได้ชมกันอีกนะครับ วันนี้ขอแบ่งปัน พิมพ์ พระสมเด็จพิมพ์ พิมพ์ใหญ่ขอบล่างฟันหนูนะครับ เป็นพิมพ์ขอบล่างฟันหนูเนื้อหาเก่า ได้อายุนะครับ ตรงนี้ครับที่บอกว่าขอบล่างฟันหนูเอกลักษณ์ก็อยู่ตรงนี้นะครับเนี่ยจะมีติ่ง จะมีติ่งอยู่ติ่งยื่นออกมาคล้ายเขา ติ่งยื่นออกมานะครับ นะครับเป็นติ่งอยู่ ติ่งยื่นลงมา จากเส้นซุ้มนะครับ ตรงนี้นะครับ เป็นติ่ง นี่คือเอกลักษณ์ของพิมพ์ขอบล่างฟันหนูนะครับ ดูตามเนื้อหาองค์พระได้เลยครับ เนื้อพระจะเป็น ออกสีวรรณะสีขาวอมเหลืองนะครับ ขาวอมเหลืองมีคราบ ปิดทองไว้นะครับนี่ ทองหลุดล่อนออกไปครับตรงนี้ปิดทองไว้ทองหลุดล่อนออกไป มีคราบเก่าๆขึ้นเต็มนะครับ น่าจะ เป็นพระพระ พระ ที่ฝากกรุบางขุนพรหมหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่ ไม่มั่นใจนะครับเพราะว่า เป็นคราบ คล้ายๆ คราบกรุขึ้นนะครับดำๆนี่ครับ ดู พระผ่านการใช้งานมาบ้างนะครับ มีความเก่าให้เห็น อันนี้คือเส้น แตกกรานนะครับธรรมชาติ นี่รอยยุบ รอยยุบตัวของ เนื้อพระนะครับ นี่เส้นบังคับแม่พิมพ์จะมองเห็นสองเส้นนะครับ เอกลักษณ์อีกอีกอย่างหนึ่งของ พิมพ์ขอบล่างฟันหนูนะครับ จะมีเส้นสองเส้นนะครับเส้นกรอบแม่พิมพ์สองเส้น หนึ่งเส้น สองเส้นนะครับ ด้านนี้ก็สองนะครับ นะครับ หนึ่ง สองนะครับ หนึ่ง สองนี่ครับ เป็นเอกลักษณ์นะครับ เส้นซุ้มเป็นซุ้ม ผ่าวะ ผ่าเส้นผ่าวายครึ่งซีกนะครับ <coughs> องค์พระมีความเก่าให้เห็นนะครับ ลองดูเนื้อ นะครับทุกท่าน มีรอยลาน รอยลาน รอยยุบตัว รอยยุบตัวนะครับ เนื้อมีความเก่ามีความ เป็นเนื้อเน่านะครับ เนื้อเก่าช้ำนะครับ ตรงนี้จะช้ำๆนะครับ เนื้อเก่าๆช้ำๆคล้ายๆเนื้อเน่านะครับ คล้ายเนื้อเน่า เส้นแตกลานธรรมชาติ เก่าได้อายุ ร้อย หกสิบกว่าปีนะครับ ดูด้านหลังครับ ด้านหลังเป็นหลัง หลังมีรอยกด มาแต่เดิมนะครับ ตรงนี้กดมาจากแต่เดิม เป็นรอย ข้าวหลามตัดนะครับ กดไว้ด้านหลัง เป็นเนื้อเน่านะครับ ตรงนี้เนื้อเน่าๆคล้ายๆ เป็นเนื้อเน่า นะครับทุกท่าน เป็นเนื้อเน่านะครับ มีรอย ปิรอยแยกแตกลานธรรมชาตินะครับ นี่เนื้อก็เทาะออกไป พระสมเด็จต้องมีความเก่าให้เห็นนะครับ มีความเก่าให้เราเห็น คราบน้ำมันตังอิ๋วขึ้นเคลือบผิวนะครับ ออกเหลืองๆส้มๆคราบน้ำมันตังอิ๋ว ดูขอบข้างครับทุกท่าน ขอบข้าง รอยยุบย่นแยกนะครับ รอยแยก อีกด้านหนึ่งครับ มีแคนไซต์ขึ้นนะครับคราบแคนไซต์ผุดขึ้นมา นี่เม็ดมวลสารยุบตัวนะครับ มีรอยแยกของการยุบตัว เนื้อในครับเนื้อกระเทาะครับตรงนี้ด้านนี้มีเนื้อกระเทาะ นะครับทุกท่าน เนื้อเน่านะครับเนื้อเน่าเก่านะครับ มีรอยหลุด หลุมหลุดของมวลสารรอยแยกตัวยุบตัว ตามธรรมชาติ พระผ่านกาลเวลามาร้อยหกสิบกว่าปีนะครับนี่ครับเห็นติ่งไหมครับ ติ่งที่เป็นขอบล่างฟันหนูครับนี่นะครับ เนื้อเก่าช้ำนะครับ อีกด้านหนึ่งครับขอบบนนะครับ การยุบตัว ยุบตัวของมวลของเนื้อพระนะครับ การสังเกตการตัดขอบนะครับ จะตัดจากด้านหน้าไปด้านหลังนะครับ เห็นไหมครับทุกท่าน พระจะแอนตัวบิดบิดตัวแอนตัวนิดนึงนะครับเห็นไหมครับ จะไม่ตรงนะครับจะแอนตัวบิดตัว ดูจากขอบข้างนะครับ จะแอนบิดนิดนึงนะครับบิด บิดไม่ตรงนะบิดงอนิดนึงนะครับทุกท่าน ด้านนี้ก็เหมือนกันนะครับ พระจะไม่ตรงจะบิดงอเกิดจากการกด กดองค์พระเข้ากับแม่พิมพ์นะครับ บิดงอนิดนึงไม่ตรงนะครับไม่ตรงเรียบ เป็นพิมพ์ขอบล่างฟันหนูนะครับ ส่วนมากพิมพ์นี้จะเป็นเนื้อ เนื้อแกร่งนะครับแต่องค์นี้จะเป็นเนื้อเนื้อนุ่มๆเนื้อนุ่มแล้วก็หลังหลังเป็นหลังเรียบไม่เป็นไม่เป็นคลื่นนะครับ เพราะว่าพิมพ์ ขอบล่างฟันหนูส่วนมากหลังจะเป็นคลื่นนะครับด้านหลังจะเป็นคลื่น องค์ที่เป็นคลื่นหลังคลื่นก็มีนะครับเดี๋ยวเดี๋ยววันหลังจะนำมาให้ชมกันนะครับทุกท่าน อันนี้เป็นหลังหลังเรียบ ก็หวังว่าจะถูกใจ บางท่านนะครับหรือถูกใจทุกท่านก็ขอฝากฝากติดตามด้วยนะครับ พระองค์นี้มีความเก่านะครับเนื้อหามีความเก่า พระจะแอนบิดนิดนึงนะครับแอนบิดนิดนึง เป็นพิมพ์ของ หลวงวิจิตร นะครับพิมพ์นี้หลวงวิจิตรเป็นคนแกะพิมพ์ นี่ครับ มีความเก่าช้ำๆ เนื้อช้ำๆนะครับ แต่ว่านุ่ม เนื้อเนื้อนุ่มนะครับ นุ่มนวลตาคราบน้ำมันตังอิ๋ว ขึ้นเคลือบผิวไว้นะครับ เห็นไหมครับ มีความฉ่ำนะครับ มีความฉ่ำนะครับ เห็นไหมครับ เนื้อจะฉ่ำนุ่มนะครับ นุ่ม องค์พระมีความ สวยสง่านะครับ สวยสง่างาม ผ่านการใช้มาบ้าง ก็สุดท้ายก็ ขอให้ทุกท่านมีความสุข สุขภาพแข็งแรง มีเงินใช้กันเยอะๆนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ